ที่รัก ทำอะไรอ่ะ
ไอ้กรีดดูขนุน เวลาดูขนุนว่ามันแก่หรือยังนะครับ เขาจะเนี่ยกรีดดูยาง ถ้ายางมันไหลมาเป็นเหมือนนมบูดแยกน้ำกับข้นอันนั้นนะ ตัดไปบ่มได้เลย แต่ถ้ามันยังเป็นหนืดๆเนื้อเดียวอยู่ก็คือ ยังไม่แก่ตัดยังไม่ได้ ข้อมูลนี้ได้มาจากชาวสวนที่จันทร์สมัยขาย <laughs> เพราะว่าตอนนั้นเราตัวเล็กไง ปีนขึ้นได้ข้างบน <laughs> ก็เลยเขาก็เลยบอกเออเอามีดกรีดยางดู
เชื่อได้ปะเนี่ย
ได้อันนี้ไว้อันนี้
เฮ้ยเขาเป็นพ่อค้าเก่าเชื่อได้
อ๋อ โอเค
ได้แต่ว่าแปลทุเรียนแต่ว่ามันก็มีขนมติดมาบ้างเขาบอกให้ขึ้นไปดูแล้วมีดอ่ะกรีดดูยาง
เออ
กรีดให้ยางมันไหลไง
อืม
เขาบอกว่าถ้ายางมันไหลแล้วเป็นน้ำแยกกับข้นๆเหมือนนมบูดนั้นตัดลง
ก็คือพร้อมกินนะคะ
ไม่พร้อมเอาไปบ่ม
อ๋อบ่มให้สุกอืม
ให้สุกแต่นี่ยังไม่สุก นี่ไงให้พ่อได้ยังบุรุษว่าถ้าได้มั้ง ขนุน
รอดูศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้ช่วย
ยัง
ยางมันยังเหนียวอยู่กันเลยว่ามันยังไม่ทันได้ออก
advisor
ใบเลี้ยงยังไม่เหลือง
นานมาแล้ว
เฮ้ยอันนี้ดูแค่ใบเลี้ยงว่ะไม่ต้อง
เออ
ไม่
กรีดอะไรเลย
ดูกรีดดูยางโอ้ยสมัย
เรา ก็เรานั้นมันคนละชั้น
เออ
แล้วถ้ายางเป็นน้ำนม
นม ต้องนมบูดด้วยนะ
ใช่นมบูด
เออเห็นไหมเชื่อถือได้
อืม
มันยังเหนียวอยู่ก็เลยยังเอากลับไม่ได้
ยัง
นี่แหละ ทุเรียน3 ปี 5 เดือน แต่ขนุนได้กินก่อนปลูกแค่2 ปี
แค่มันจะสีเข้ม
แต่ถ้าทองสมบูรณ์จะอยู่โคราช
อืม
ทองประเสริฐ
มางั้นอยู่ไหนลูก
อันนี้ต้นทองประเสริฐ
ถ้ามันกินแล้วน้ำจะไหลจืดแล้วมันจะเป็นน้ำใสๆและข้นๆ
ถ้ากรีดแล้วมันใสเหมือนนมข้นเหมือนนมบูดอ่ะ
อ๋อ
เหมือนนมบูด
แต่นี้มันเป็นเนื้อเดียวอยู่ยังไม่ได้
อ๋อ
ถ้าแม่มาก็แม่ก็มาสะกิดดูยาง
อุ้ยลูกใหญ่เลยนี่
อย่าง
ไหน
แล้วถ้าไม่งั้นก็
อันนี้เสียบอกลูกนี้
ไม่ จนใบเลี้ยงเหลือง
กรีดดูยางมันจะเป็นน้ำ
ชาวสวนที่แท้
ใสเลย
ใสเหมือนไอ้
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะคุณแม่
พอมีน้ำใสแล้วมียางขาวออกมาข้นๆ
อันไหนเนี่ย
เดี๋ยวแม่พูดเลย
คุณแม่บอกว่าพันธุ์ทองอุไรนะคะ
ไม่ใช่ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐ
เนี่ยมังคุดเห็นไหม ซื้อมาแล้วก็ หมัก
เหนื่อยไหม
แจ่มไหม
คุณแม่
นะ
เหนื่อยไหม
เบาๆฉันโตมาใต้ต้นทุเรียน
<laughs> ขี้โมที่หนึ่ง
<laughs> กรีดยางก็เป็นนะ
จริงเหรอ เกิดมายังไม่เคยเห็นแม่กรีดยางนะคะ
เอ้า ยางที่เขาจะโค่นเนี่ยก็ไปกรีด แหมไม่ได้ทาปากแดงๆชาวสวนปากแดง ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงทำ
เป็นต้นคริสต์มาสแล้วนะคะตอนนี้
เป็นพุ่มหมดแล้วอะ เหลือไม่มี
เนี่ย
ไม่งามไม่กี่หลุมเอง
เดี๋ยวค่อยถ่ายนี่สิเวลาแม่เปิดปิงเกอร์อะสีมันจะสวย
ท้ายสวนงามมากเลยค่ะ ต้นแม่ว่าสูงกี่เมตรได้ละคะ ท้ายสวนเราสุดนู่นน่ะ
น่าจะ6มั้ง
น่ะดูดิคะ
1,200
อันนี้ไม่ถึง3 ปีนะที่แม่ยืนอยู่เนี่ย น้อยกว่าเรื่อง8 เดือน
พวกนี้ซ่อม
เพราะจำได้ไหมตอนนั้นแม่ซ่อมไป64 ต้น
อันนี้พวกนี้ซ่อม
ซ่อมหมดเลย
พวกนี้กี่ปีคะแม่
ดินขี้เป็ด
ที่แม่ยืนอยู่อายุเท่าไหร่คะ
2 ปีกว่า
ต้นซ่อม
2 ปี แล้วต้นโน้นมัน3 ปีกว่า
ต้นที่มันใหญ่ๆมัน 3 ปีกว่านะคะ
ห่างกัน 8 เดือนน่ะ
ก็ปลูกไปซ่อมไป ใช่ว่ามันจะโต 100% นะคะ
เฮ้ยเธอมาถ่ายต้นนี้ให้ฉันหน่อยดิ
ต้นไหน
ฉันปลูกอาทิตย์ที่แล้ว
<laughs> ถ่ายแล้ว
ได้เมษาปีหน้าจะได้มาดูว่า <laughs> จะได้มาย้อนมาดูว่า
อภิสิทธิ์พรหมศาสตร์ถ่ายมาแล้วนะคะ ต้นนี้
ไอ้2 ต้นนี้นะ
<laughs> อายุเท่าไหร่นะคะ
3 อาทิตย์
3 สัปดาห์
ซ่อมไปกี่รอบแล้วหลุมนี้แม่
ไม่บอก
<laughs>
อาย
บอกไม่ได้เพราะเยอะเกิน
ปลูก คือมันปลูกไปซ่อมไปนี่ก็เพิ่งตัดแม่เขาเสียดายเขาเพิ่งตัด คือต้นทุเรียนมันต้องมียอดเดียวถ้ามี2ยอดมันก็แย่งอาหารกันก็ต้องตัดสินใจเลือกเอาที่มัน ใหญ่แล้วก็ดูทรงแล้วว่าได้ก็เนี่ยตัดทิ้งลงเลย <laughs>
อันนี้ที่เพิ่งตัดเมื่อกี้เหรอคะ
นี่เพิ่งตัดเมื่อกี้นี่ไง ใช่
อ๋อ
คือมันเขาเรียกว่าทุเรียนนี่เป็นอะไรที่ต้องเป็นหนึ่งไม่มีสอง <laughs> ใช่คือต้องตัดสินใจเลือกเพราะไม่งั้นปล่อยโตไปทั้งคู่ไม่ได้เลยมันจะหนึ่งอ่ะทั้งแย่งอาหารกันแล้วกิ่งเพราะทุเรียนมันไม่ได้ออกลูกกับใบนะมันออกกับกิ่ง เพราะถ้ามีนั่นกิ่งไม่แข็งแรงออกลูกมาก็ไม่มีประโยชน์กิ่งหลังกิ่งเปล่าๆ
พ่อยกให้ดูหน่อยดิคะที่ตัด ดูดิ ถามว่าเสียดายไหม ไซส์เท่านี้
ทำใจแกโทรบอกตั้งนานแล้วว่ามันมีหลายต้นอยู่ที่มี2ยอด
แต่แม่ให้มา confirm ว่าตัดเลยแม่ <laughs> แม่ถึงกล้าตัด
ใช่
เสียดาย
ก็เลยให้ก็เลยต้องตัด
โอเค